สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครกำลังมองหาฟุตบอลสักลูกหนึ่งนะครับ ที่เอามาใช้เตะเล่นนะครับ ออกกำลังกายแล้วก็อยากได้บอลที่มีมาตรฐานในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นตัวรองฟุตบอล Molten นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในตัวรุ่น แวนทาจิโอ สามห้าห้าห้า ตัวนี้นะครับ เป็นลูกฟุตบอลในเกรด Fifa Quality Pro นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าใครที่กำลังมองหา ลูกบอลสักลูกราคาไม่แพงมากนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับที่ ผมซื้อมานะครับ ถ้าราคาทั่วไปเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ แต่ว่า ปัจจุบันการซื้อพวก ตามออนไลน์นะครับ ก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆ ใส่โค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบ มีทอนนะครับอันนี้ก็เป็น ลูกฟุตบอลที่ได้ตามมาตรฐาน Fifa Quality Pro นะครับ ซึ่ง ในส่วนของตัว Molten นะครับ ตัวรองเท้าลูกลูกบอลเขานะครับ จะมีรหัสนะครับ อย่างตัวนี้เป็น สามห้าห้าห้า ถ้าตัวท็อปสุดนะครับ จะเป็นตัวเลข ห้าพัน นะครับ ก็ลดหลั่นกันไปดูไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นพวก บอลรหัสโค้ด หนึ่งพัน อะไรเงี้ยก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว สามห้าห้าห้า เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ในระดับ Fifa Quality Pro นะครับ ซึ่งเอาไปใช้ในการแข่งขันเตะ กันเนี่ยมีความเสถียรนะครับ บอลมีความ คงทนนะครับ แล้วก็ลูกบอลลูกนี้ก็ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการเตะการใช้งานเนี่ยน่าจะทำให้อรรถรสดีขึ้น การปั่นไซส์อะไรอย่างเงี้ยลูกบอลทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ตัววัสดุนะครับเป็น พี ยู นะครับทำให้การป้องกันน้ำรั่วซึมในการเตะในสนามมีน้ำขังฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้การแข่งขันได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เท่าที่ผมได้ลองสัมผัสดูก็ ต้องบอกว่า ใช้งานได้ดีบอลมีน้ำหนักนะครับ เล่นแล้วรู้สึกเออสนุกนะครับ แล้วก็ผิวของลูกฟุตบอลเนี่ยนุ่มมากๆนะครับสำหรับใครที่ มองหาลูกฟุตบอลสักคู่นะครับ ไม่แพงมากก็ขอแนะนำตัวนี้เลยครับ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจหาลิงก์นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อฟุตบอล Molten ได้เลยครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ